สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยหุ้นเมกาครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ข้อมูลของเราก็มาจาก Investopedia แล้วก็ CNBC นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นวันที่ตลาดหุ้นนี่ โอ้โห มี 2 เรื่องราวที่แตกต่างกันแบบ
สุดขั้วเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนหนังคนละม้วนเลย ด้านหนึ่งนี่กลุ่มเทคกลับมาคึกคักมาก
เขียวสดใสเลย
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีหุ้นยักษ์ใหญ่บางตัวที่โดนทุบหนักมาก เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ
แต่ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดของวันเลยนะครับ ที่ทุกคนพูดถึงกันหมดเนี่ย คงหนีไม่พ้นการกลับมาของหุ้นเทคที่แบบเขียวยกแผง
กลับไม่ได้ยังไงคะเนี่ย
โดยมีพระเอกขี่ม้าขาวที่คาดไม่ถึงเลยคือ Oracle ที่พุ่งแรงสุด
Oracle เหรอคะ
ๆ ใช่ครับ หลังจากมีข่าวดีเรื่องดีล TikTok ที่ยืดเยื้อกันมานานมาก
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง
เอาจริง ๆ นะครับ ผมก็ยังงง ๆ เลยว่า Oracle ที่เราจำภาพว่าเป็นซอฟต์แวร์รุ่นใหญ่สำหรับองค์กรเนี่ย
ค่ะ
ไปเกี่ยวอะไรกับโซเชียลมีเดียสุดฮิตของวัยรุ่นอย่าง TikTok ได้ยังไง
นั่นสิคะ แล้วทำไมข่าวนี้ถึงกับจุดพลุให้หุ้น AI ตัวอื่น พุ่งตามกันเป็นแถวได้ขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่ข่าวจริง ๆ แต่ก่อนที่เราจะไปผ่าตัดดีลนั้นกันนะครับ เรามาดูภาพรวมตัวเลขปิดตลาดของวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2025 กันก่อน
ได้เลยค่ะ ตัวเลขมันฟ้องอะไรหลายอย่างเลยค่ะ ดัชนีหลัก S&P 500 บวกขึ้นมา 0.9%ค่ะ
ครับ
NASDAQ ที่เต็มไปด้วยหุ้นเทคโนโลยีก็เป็นผู้นำตลาดวันนี้เลย บวกไปถึง 1.3%ค่ะ
โอ้โห
ส่วนดาวโจนส์ที่เป็นหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็บลูชิพขนาดใหญ่ ก็บวกตามมาแบบค่อยเป็นค่อยไปที่ 0.4%ค่ะ
แปลว่าแรงซื้อมันกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มเทคเป็นหลักเลยสินะครับวันนี้
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือภาพรวมรายสัปดาห์นะคะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
การบวกแรงในช่วงท้ายสัปดาห์โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยทำให้ทั้ง S&P 500 แล้วก็ NASDAQ พลิกสถานการณ์จากที่ติดลบอยู่ กลับมาปิดบวกเล็กน้อยในสัปดาห์นี้ได้สำเร็จ
โอ้ ถือว่าเป็นการกลับตัวที่น่าประทับใจเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันดาวโจนส์ยังต้านไม่ไหว ภาพรวมทั้งสัปดาห์ก็ยังคงปิดลบอยู่ 0.7%ค่ะ
โอเค พอเห็นภาพรวมแล้ว ใครคือดาวเด่นแล้วก็ดาวร่วงของวันนี้บ้างครับ
ถ้าพูดถึงดาวเด่นนะคะ กลุ่มเทคและ AI นี่คือพระเอกตัวจริงเลย
มาเลยครับ
เริ่มจาก Oracle หรือ ORCL ที่เราเกริ่นไป บวกไปมหาศาลถึง 6.6%
6.6 เลย
ตามมาด้วย Micron หรือ MU ผู้ผลิตชิปหน่วยความจำที่ฟอร์มร้อนแรงไม่หยุดเลย
ตัวนี้แรงจริงครับ
เมื่อวานบวกไป 10%วันนี้บวกต่อไปอีก 7% ค่ะ
โอ้โห
ส่วนหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ตัวอื่นๆ ก็ได้อานิสงส์กันทั่วหน้าเลย ทั้ง Advanced Micro Devices หรือ AMD บวกไป 6%
ครับ
แล้วก็เจ้าตลาดอย่าง Nvidia หรือ NVDA ก็บวกสวยๆ ที่ 4%ค่ะ
โอ้โห เรียกว่าบวกกันยกแผงจริง ๆ แล้วนอกกลุ่มเทคมีตัวไหนน่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ มีกลุ่มที่กลับมาสร้างสีสันได้ดีอย่างกลุ่มเรือสำราญ Carnival หรือ CCL
อ่า
บวกแรงถึง 8%เลยหลังจากประกาศข่าวดีว่าจะกลับมาจ่ายเงินปันผลอีกครั้ง
โอ้ ข่าวดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พร้อมกับให้คาดการณ์กำไรในอนาคตที่สดใสมาก ทำให้นักลงทุนกลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้ง
ครับ
แล้วก็อีกตัวที่ต้องเรียกว่าเป็นม้ามืดของวันเลยคือ Winnebago หรือ WGO
ผู้ผลิตรถบ้าน
ใช่ค่ะ พุ่งทะยานไปถึง 12%เลยทีเดียว
12%
ค่ะ หลังจากรายงานผลประกอบการแล้วก็แนวโน้มธุรกิจที่ดีเกินกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะมาก
ฟังดูมีแต่ข่าวดีนะครับ แต่ผมจำได้ว่าตอนแรกเราบอกว่ามันมีด้านที่โหดร้ายด้วย ใครคือผู้โชคร้ายของวันนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นรายใหญ่ด้วยนะคะ ตัวแรกที่ทุกคนจับตามองคือ Nike ค่ะ NKE
ไนกี้
ดิ่งหนักสวนตลาดไปกว่า 10%ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่ตัวที่อาการหนักที่สุดร่วงแรงที่สุดในดัชนี S&P 500 วันนี้ คือ Lamb Weston ค่ะ LW ผู้ผลิตมันฝรั่งแช่แข็งรายใหญ่ของโลก
ตัวนี้ลงไปเท่าไหร่ครับ
ร่วงระนาวไปถึง 22%ในวันเดียวค่ะ
22%ไม่น่าเชื่อ โอเคครับ ตัวเลขพวกนี้น่าสนใจมาก แต่เรื่องที่ผมอยากรู้จริง ๆ คือ อะไรที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นของ Oracle มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่ข่าว TikTok แน่
ถูกต้องค่ะ ประเด็นนี้ซับซ้อนและน่าสนใจมาก ว่ากันตามตรงข่าวที่ออกมาคือ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok ในจีน ได้ตกลงที่จะตั้งบริษัทร่วมทุนหรือ Joint Venture ขึ้นมา
ๆ ครับ
สำหรับดำเนินธุรกิจในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเลย เพื่อแก้ปัญหาความกังวลด้านความมั่นคงของชาติที่รัฐบาลสหรัฐมีมาตลอดค่ะ
คำว่า Joint Venture นี่ ถ้าจะอธิบายง่ายๆ มันก็คือการที่บริษัทหลาย ๆ แห่ง อย่างกรณีนี้ก็ ByteDance กับกลุ่มนักลงทุนอเมริกัน มาตั้งบริษัทลูกร่วมกันเพื่อทำโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะถูกต้องไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการสร้างนิติบุคคลใหม่ขึ้นมาเลย ซึ่งกลุ่มนักลงทุนฝั่งอเมริกันที่จะเข้ามาถือหุ้นใหญ่ในบริษัทใหม่นี้ ประกอบด้วย 3 ผู้เล่นหลัก คือ Oracle ยักษ์ใหญ่ด้านคลาวด์ที่เราพูดถึง
ครับ
Silver Lake บริษัท Private Equity ชื่อดัง แล้วก็ MGX ซึ่งเป็นกองทุนความมั่งคั่งจากอาบูดาบีค่ะ
แต่บทบาทของ Oracle จริง ๆ ในดีลนี้คืออะไรครับ ทำไมตลาดถึงให้มูลค่ากับการเข้ามาของ Oracle มากขนาดนี้ ทั้งๆที่ก็มีบริษัทอื่นร่วมด้วย
เพราะว่า Oracle ไม่ได้เข้ามาเป็นแค่ผู้ถือหุ้นค่ะ
อ้าว
แต่เข้ามาเป็นผู้ค้ำประกันความปลอดภัยของดีลนี้ทั้งหมดเลย
โอ้โห
บทบาทสำคัญของ Oracle คือจะเข้ามาเป็นผู้ตรวจสอบความปลอดภัยของโค้ดและข้อมูลทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคือ จะเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลของผู้ใช้งานในสหรัฐทั้งหมด ไว้บนระบบคลาวด์ของตัวเอง
อ๋อ
ที่เรียกว่า Oracle Cloud Infrastructure หรือ OCI นั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่เป็นการเข้ามาคุมหัวใจหลักเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นประเด็นที่รัฐบาลสหรัฐกังวลมาตลอด แปลว่า Oracle กำลังใช้ดีลนี้ เป็นเครื่องมือการตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อโปรโมทธุรกิจคลาวด์ของตัวเอง
ถูกต้อง
เพื่อสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Amazon Web Services และก็ Microsoft Azure ใช่ไหมครับ
มองได้แบบนั้นเลยค่ะ นี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ของ Oracle ใน 2 มิติเลย 1 คือการได้ลูกค้าระดับ TikTok มาใช้งานคลาวด์ของตัวเอง ซึ่งมีข้อมูลมหาศาล
ครับ
เป็นการพิสูจน์ประสิทธิภาพของ OCI ในสเกลที่ใหญ่มาก
อืม
2 คือในเชิงภาพลักษณ์ มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ระบบคลาวด์ของเราปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ถึงขนาดที่รัฐบาลสหรัฐยอมรับให้ดูแลข้อมูลของ TikTok
โอ้โห
นี่เป็นแคมเปญการตลาดที่ใช้เงินซื้อไม่ได้เลยนะคะ
ชัดเจนมาก มันคือการปลดล็อกความกังวลเรื่องที่ TikTok จะถูกแบนในสหรัฐ
ใช่
ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่และสำคัญมาก พอความเสี่ยงตรงนี้หายไปนักลงทุนก็เลยมองว่านี่เป็นผลดีโดยตรงกับ Oracle อย่างมหาศาล
ค่ะ
และยังส่งผลบวกในเชิงจิตวิทยา หรือ positive sentiment ไปยังหุ้นเทคโนโลยีและ AI ตัวอื่น ๆ ด้วย
อืม
เพราะมันเหมือนเป็นสัญญาณว่าความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่กดดันตลาดอยู่ตลอด เริ่มมีทางออกที่เป็นรูปธรรมแล้ว
ถ้าปัญหายุ่งยากอย่าง TikTok ยังหาทางออกได้ ปัญหาอื่นๆ ก็น่าจะคลี่คลายได้เช่นกัน มันเป็นการลดความเสี่ยงในภาพรวมของ sector เทคโนโลยีทั้งหมดเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ เอาละครับ จากข่าวดีสุดๆ ของฝั่ง tech เราข้ามฟากมาดูฝั่งที่เจ็บตัวกันบ้าง
ค่ะ
เคสที่ผมว่าน่าสนใจและน่ากลัวในเวลาเดียวกันวันนี้คือ Nike ครับ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
คือทุกอย่างดูดีหมดเลย ผลประกอบการที่ประกาศออกมาก็ดีกว่าที่คาด แต่ตื่นเช้ามาหุ้นลงไป 10%ถ้าเราถือหุ้นตัวนี้อยู่ คงใจหายวาบ
ใจหายเลยค่ะ
อยากจะรู้จริง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เคสของ Nike เป็นตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่ในวงการเรียกว่า earnings trap
กับดักผลประกอบการ
ใช่ค่ะ หรือกับดักผลประกอบการ คือผลประกอบการในอดีตที่ประกาศออกมานั้น ดูสวยหรู แต่กลับไม่ได้เป็นตัวรับประกันอนาคตของบริษัทเลยแม้แต่น้อย
ครับ
สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้หุ้นดิ่งกว่า 10%ไม่ใช่กำไรไตรมาส 2 ที่ดีกว่าคาด
อ้าว
แต่เป็นสิ่งที่บริษัทให้ guidance ค่ะ หรือแนวโน้มผลประกอบการในอนาคต ที่น่าผิดหวังอย่างรุนแรง
แปลว่าตลาดหุ้นมองข้ามผลงานในอดีตไปเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วไปโฟกัสกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแทน แล้วแนวโน้มที่ไนกี้บอกมามันแย่ขนาดไหนครับ
ไนกี้คาดการณ์ว่ายอดขายในไตรมาสปัจจุบันที่กำลังดำเนินอยู่จะลดลงค่ะ
ลดลงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินจากบริษัทระดับนี้ และที่สำคัญคือเขาให้เหตุผลหลักว่ามาจาก headwinds in China
อุปสรรคในจีน
ใช่ค่ะ หรือปัญหาอุปสรรคทางธุรกิจในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดที่สำคัญที่สุดนอกสหรัฐของไนกี้ ตัวเลขที่น่าตกใจที่ซ่อนอยู่ในรายงานคือ ยอดขายรองเท้าในจีนลดลงถึง 21%ในไตรมาสล่าสุด
21%นี่มันเยอะมากนะครับ แล้วปัญหาที่ว่าในจีนมันคืออะไรครับ เศรษฐกิจจีนชะลอตัวอย่างเดียวหรือมีอะไรมากกว่านั้น
นี่คือจุดที่ต้องเจาะลึกลงไปค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจชะลอตัว
ครับ
แต่เป็นเรื่องของการแข่งขันที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย ตอนนี้ไนกี้กำลังเจอกับความท้าทายจากแบรนด์ท้องถิ่นของจีน อย่างลินิ่งแล้วก็อันต้าที่กำลังมาแรงมาก
อ๋อ แบรนด์จีนเอง
ใช่ค่ะ พวกเขาใช้กลยุทธ์การตลาดที่เชื่อมโยงกับความภาคภูมิใจในชาติ ซึ่งได้ผลอย่างมากกับผู้บริโภคชาวจีนรุ่นใหม่ มันจึงไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจชั่วคราว แต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้าง และการแข่งขันที่อาจจะกระทบกับไนกี้ในระยะยาว
เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นที่ตลาดเทขายหุ้น ไม่ใช่แค่เพราะกังวลกับยอดขายในอีก 3 เดือนข้างหน้า
ไม่ใช่เลย
แต่กำลังประเมินมูลค่าของไนกี้ใหม่ทั้งหมด เพราะเรื่องราวการเติบโตในระยะยาว
ใช่
หรือ long term growth story ในตลาดที่สำคัญที่สุดอย่างจีนมันเริ่มสั่นคลอน
ถูกต้องค่ะ
ความกลัวก็คือ นี่อาจจะไม่ใช่แค่การสะดุดล้มชั่วคราว แต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนด์ขาลงในตลาดจีนเลยก็ได้
ถูกต้องเลยค่ะ ตลาดหุ้นมองไปข้างหน้าเสมอ และเมื่อเรื่องราวในอนาคตมันเปลี่ยนไปจากเดิม ความคาดหวังก็เปลี่ยนและราคาก็ต้องปรับตาม
อืม
นี่คือบทเรียนราคาแพงที่นักลงทุนได้เรียนรู้จากเคสของไนกี้ในวันนี้เลยค่ะ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูอีกตัวที่ร่วงหนักกว่าไนกี้อีก
หนักกว่าอีกนะคะ
แลมเวสเทิร์นผู้ผลิตมันฝรั่งแช่แข็ง ดิ่งไป 22%ในวันเดียว ผมว่าเคสนี้ยิ่งแปลกกว่าอีก เพราะมันฝรั่งแช่แข็งมันดูเป็นธุรกิจที่มั่นคงมาก ไม่น่าจะเหวี่ยงได้ขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าคิดว่าเคสของไนกี้น่าประหลาดใจแล้วนะคะ ยังมีเคสของแลมเรสตันที่เรียกได้ว่าโหดยิ่งกว่า
ครับ
เพราะเคสนี้ตอกย้ำบทเรียนเรื่องความคาดหวังได้อย่างเจ็บปวดที่สุด เรื่องของเรื่องคือแลมเรสตันรายงานผลประกอบการออกมา ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ทั้งหมดนะคะ
อ้าว
ทั้งกำไรและยอดขายเลยค่ะ
กำไรดี ยอดขายดี แต่หุ้นลง 22%จุดพลิกผันมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย มันดูไม่มีเหตุผลเลย
จุดพลิกผันมันอยู่ในประโยคเดียวที่ผู้บริหารพูดค่ะ คือบริษัทประกาศยืนยัน
ครับ
แนวโน้มผลประกอบการสำหรับทั้งปีไว้เท่าเดิม
เท่าเดิม
ใช่ค่ะ ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นตามที่นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดคาดหวังไว้
แค่ไม่ปรับเป้าเพิ่มเนี่ยนะครับ ถึงกับทำให้หุ้นตกวินาศสันตโรขนาดนี้เลย มันดูรุนแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
ในโลกของการลงทุนณเวลานี้ไม่รุนแรงเกินไปเลยค่ะ มันเหมือนกับนักเรียนที่เก่งมาก ได้เกรด 4.0 มาตลอดทุกเทอม พอเทอมนี้ได้ 3.9 ซึ่งก็ยังเป็นเกรดที่ยอดเยี่ยมอยู่ดี
ครับ ก็ยังเก่งมากอยู่
แต่พ่อแม่กลับถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเกรดตก
อ๋อ
ตลาดหุ้นก็มีจิตวิทยาแบบนั้นเลยค่ะ การที่บริษัททำผลงานได้ดี แต่กลับไม่กล้าปรับเป้าหมายให้สูงขึ้น มันส่งสัญญาณบางอย่างให้นักลงทุน
และนักลงทุนตีความสัญญาณนั้นว่ายังไงครับ
พวกเขาตีความว่าผู้บริหารต้องรู้อะไรบางอย่างที่ตลาดไม่รู้แน่ๆ
อืม
บางทีอาจจะมองเห็นว่าอุปสงค์กำลังจะชะลอตัวลงในครึ่งปีหลัง หรือต้นทุนกำลังจะสูงขึ้น หรือการเติบโตของบริษัทอาจจะมาถึงจุดสูงสุดแล้ว และกำลังจะเข้าสู่ช่วงทรงตัว ไม่ว่าเหตุผลเป็นอะไรก็ตามนะคะ มันคือการสร้างความไม่แน่นอน และความสงสัยในเรื่องราวการเติบโตของบริษัท
ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดกลีที่สุด
ใช่ค่ะ
สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เรื่องของเรื่องราวและความคาดหวังอีกแล้วสินะครับ
ค่ะ
เคสนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า การตอบสนองความคาดหวังของตลาดหรือ meeting market expectations เนี่ย
ค่ะ
มันสำคัญอย่างยิ่งยวด บางครั้งอาจจะสำคัญกว่าตัวเลขผลประกอบการที่เกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำไป
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นเกมของจิตวิทยาล้วนๆเลย
ว่ากันตามตรงมันคืออย่างนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะในตลาดที่ราคาหุ้นขึ้นมาสูงเพราะความคาดหวังในอนาคต การทำได้แค่ดี อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป คุณต้องทำได้ดีกว่าที่ทุกคนคาดอยู่เสมอ
อืม
มันเหมือนการวิ่งแข่งที่ไม่มีเส้นชัยจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ตลาดหุ้นให้บทเรียนที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะครับ มีทั้งด้านที่สดใสสุดๆ จากความหวังและนวัตกรรมในฝั่งเทคโนโลยี
ค่ะ
และด้านที่โหดร้ายจากเกมแห่งความคาดหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดในอีกฝั่งหนึ่ง
อนาคตเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องทำความเข้าใจและปรับตัวตามให้ทันเสมอ
งั้นขอสรุปภาพรวมของวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2025 นะครับ
ค่ะ
ตลาดปิดบวกได้สวยงาม นำโดยการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
ค่ะ
ที่ได้อานิสงส์เต็มๆ จากข่าวดีของดีล TikTok ซึ่งช่วยปลดล็อกความกังวลในภาพใหญ่
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีบทเรียนราคาแพงจาก Nike และ Lamb Weston ที่สอนเราอย่างเจ็บแสบว่า ในโลกของหุ้นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตและความคาดหวัง มีความสำคัญเหนือกว่าตัวเลขผลงานในอดีตเสมอครับ
จริงค่ะ
ที่น่าคิดต่อจากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ในสภาวะตลาดแบบนี้ อะไรคือสิ่งที่อันตรายสำหรับบริษัทมากกว่ากัน ระหว่างการทำผลงานได้ต่ำกว่าเป้าหมาย หรือการทำได้แค่ตามเป้า แต่ล้มเหลวที่จะสร้างความประหลาดใจในเชิงบวกให้กับตลาด
อืม
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่อยู่กับเรามาจนถึงช่วงท้ายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องตะลุยหุ้นเมกาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์หุ้นสหรัฐที่ทั้งลึกและสนุกแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ